ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาพบกันที่ช่องคิตตี้สล็อตอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราก็มาจัดงบกันที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะไลเวทที่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมนะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกับเจ้าเสืออ้วนนะคะท่านผู้ชมไม่ผู้ชายรีรอนะคะท่านผู้ชมมาเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนนะก็ใครที่ผ่านมาโอ้โห เงินรางวัลรวมมาทักทายกันเลยกันนะคะที่หกสิบบาทอ๋อใครที่ผ่านมาแล้วนะคะทุกคนคะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะคะส่วนคำเตือนคลิปนี้นะคะ คำเตือนคลิปนี้นะคะ เราสร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะคะน้องๆหนูๆห้ามทำตามอย่างแน่นอนนะจ๊ะท่านผู้ชม ยังไม่โดดนะนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ อ่าอันนี้ก็เป็นเกมเสือของเรานะคะทุกคนนะเกมนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่มีตัวคูณนะท่านผู้ชมนะเกมนี้จะไม่มีตัวคูณแต่ว่ามันจะเป็นแบบ กระโดดนะคะทุกคนคะกระโดดแล้วก็ปั่นนะคะท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะแตกให้เรานะท่านผู้ชมนะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ปั่นแล้วก็ปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่น โอเค แต่ที่เงินรางวัลรวมห้าสิบค่ะท่านผู้ชมนะ ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ทุกคนคะใครที่ผ่านมาแล้วอย่าฝากฝากนะคะย้ำอีกเลยนะคะทุกคนนะช่องใหม่ของสาวคิตตี้นะคะท่านผู้ชมนะจ๊ะ เออลิงก์เราอยู่ข้างล่างจะปักหมุดไว้ทุกคลิปเลยนะคะฝากถอนขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยบาทมีเกมหลากหลายมากมายมากกว่า พยัคฆ์แห่งโชคลาภอย่างแน่นอนนะคะท่านผู้ชมนะ เอามาอังเปาขึ้นมาแล้วคุณสิบ เสือขึ้นมาแล้วนะคะแจกอังเปาเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะไปหยุดขออีกสองตัว หยุดกันที่อังเปาโอ้โหเงินรางวัลรวมขึ้นมาที่คุณสิบจัดไปจะทักทายกันดอกแรกเลยนะคะท่านผู้ชมนะ ทักทายกันที่ดอกแรกกันเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ แต่ไปที่เงินรางวัล super mega โอ้โห ดอกนี้มาครึ่งหมื่นกันเลยนะท่านผู้ชมนะ ต้องปรับ bet ลงละเอา bet สามบาทพอ แล้วเรามา auto หมุนกันที่ห้าสิบหมุนนะท่านผู้ชมนะ ไปมา ปัดไปเรื่อยกันเลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้ถ้านะคิตตี้นะคะภาคผิดพลาดประการใดนะคะท่านผู้ชมนะก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะอย่าเพิ่งว่าเพิ่งโกรธกันนะคะท่านผู้ชมนะ ไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมนะ สวย ยังไม่เข้ามาสักดอกนะท่านผู้ชมนะ เริ่มจะฉ่ำแล้วนะเออ ส้มหยุด ไปไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะท่านผู้ชมจ๋า มา ตัดไปเงินรวมกันที่เสือแล้วก็อะไรอ่ะ ส้มมา ว่างมากทุกคน ว่างมากตาจะปิดแล้ว ตาจะปิดแล้ว สวย ยังไม่มานะคะท่านผู้ชมนะ โอ้โหมาเงินรางวัลซ้ำมาอีกรอบเฉียงเอียงมาเลยนะคะท่านผู้ชม ไวมาตามอีกรอบสิบห้าบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ยังไม่เข้ามา อ๋อ ยี่สิบเอ็ดบาท รางวัลก็แบบไหลไหลไหลมาเรื่อยๆเนาะแต่เงินรางวัลก็โตเราเข้ามาแล้วจ้ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ต่อไปที่เงินรางวัลก้อนโตที่หกสิบบาทบิดสามบาทนะคะท่านผู้ชมนะตอนนี้ โอ้โห ปั่นไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหมาทะลุ คูณสิบกระโดดกระเด้งขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วจ้ะท่านผู้ชมนะ กระโดดกระเด้งมันมาที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ ลดฉ่ำจะไปที่เงินรางวัลซุปเปอร์เมกากันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนะ โอ้โหสาวคิตตี้เขาได้ตังค์ฉ่ำเลยวันนี้ เขาได้ทุนฉ่ำเลยจ้ะวันนี้ เดี๋ยวเราปรับ auto หมุนกันที่แปดสิบหมุนกันดีกว่า บักเลย โอ้ สลับเลยท่านผู้ชมนะ จะหลับแล้วท่านผู้ชมเอ้ย สวย ปั่นไปเรื่อยๆ หกสิบหมุน ปุ่มเกิดการคูณสิบจะไปค่ะท่านผู้ชมมา จะไปที่เงินรางวัลซุปเปอร์เมกะที่ สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ห้าสิบแปดหมุนของเราปั่นกันต่อเลยนะคะท่านผู้ชมนะ พี่เสือพยัคฆ์พี่เสืออ้วนมันเขาจะแจกเท่าไหร่ โอ้โหมาอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ มาอีกแล้วนะท่านผู้ชมจ๋า จัดไปงานรางวัลเมกาที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า ไป มาอีก สวย คูณสิบ หยุดอีกตัวหนึ่ง โอ้โห มา จัดไปที่เงินรางวัลซุปเปอร์เมกาที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท สามสิบแปดหมื่นสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไวหยุด เออ feel เกมนี้มันจะเป็น feel เกมไหนอ่ะแบบ มันคุ้นๆนะเดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นไปลองเช็คดูกันก่อนนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้เสืองอนด้วยเวลาไม่กระโดดนะ ชอบอ่ะน่ารัก ชอบอ่ะน่ารัก มันไปเลยนะชื่อเราจ๋า มาแล้ว สิบเอ็ดโมงสุดท้าย เริ่มจะกระแรงฉ่ำเลยเดี๋ยวเราจะปรับเบ็ดกันแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะปรับเบ็ดกันเลยนะคะ อ่ะ หยุด อ่าเรามาปรับ bet กันก่อนนะท่านผู้ชมนะ อยู่กันที่ bet ยี่สิบกันเลย เอาเลยเริ่มเลย มาเจ็ดสิบสองบาทแรก กับ bet ใหม่เรานะคะท่านผู้ชมจ๋า สวย เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาท โอ้โหมาเงินรางวัลก้อนโต ปีอะไรบ้าง เจ้าท่านผู้ชม สวยสบายมา จะไปที่เงินรางวัลร้อยสี่สิบบาท ลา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  ยังไงยังไงกันกันเอ้ย สวยสวย ส้มหยุด อ้าวยังไงเอ่ย ไวมา อือหือ จะไปที่เงินรางวัลก็ตกที่สี่ร้อยหกสิบบาท โอเค เป็นไงกันบ้างคะท่านผู้ชมนะวันนี้นะคะเราก็มาทุนกันที่ห้าห้าห้าแตกไปที่ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์เลยสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอจบคลิปแล้วนะคะเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมนะมีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะลิงก์อยู่ข้างล่างรีบจิ้มกันเลยนะ